ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญโญหีติต่อไปพระสังยกมือ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะ มีสติอยู่กับลมหายใจ
มึงไปตบมันแล้วจะได้อะไรไหนขอรู้ประโยชน์หน่อย
จะเอาเรื่องมันออก
อ๋อเหรอ
ให้มันรู้ผมเป็นใคร
เราเป็นใครเราเป็นใครดูสิเราเป็นใครดูหน้าเราตอนนี้ใช่เราหรือเปล่า เราเป็นพ่อของนี
เป็นพ่อ่ของพอดี
ลูกน่ารักนะ
แล้วก็เป็น
เราเป็นสามี
ไอ้น้อง เท่มึงจะบิ้วไปไหน มาเก็บค่าแผงไม่ได้มาลบ หยิกก็เหมือนกัน ทำอะไรกับโทรศัพท์มึงร้องไห้มา
นี่มันตามนะเจ๊
เปิดประตู
แกชื่อเจดาฮะ แกเป็นเจ้าของแพบางทีสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม จริงไม่จริงบางทีเขาร้อนมาเราต้องเป็นไงฮะ เขาร้อนมาเราเป็นไงต่อไปโยม ร้อนกลับเละเลยโยม ทีละสเต็ปทีละขั้น ซ้ายยากขวายากซ้ายยากขวายากมันก็มีดีกว่าคนที่ย่ำอยู่กับที่เข้าใจที่พูดไหมโยม ฮัลโหล หลับแล้วค่ะ อ้าวพระอาจารย์พูดงี้เก่งรอบด้านหนูโดนใช้งานมากเลยดิหนักอยู่คนเดียวอะดิ โยมมันเป็นบุญมันเป็นบารมีที่เราได้ทำงานมากกว่าคนอื่นโยมที่เห็นเพียงด้านเดียว เปิดใจก่อนตัดสินใคร